ราะว่าผมยังงงระบบไอ้นี่
ที่ทำให้ตกใจนะวันนี้
ลุก
อ๋อไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ก็ตกใจเหมือนกัน
ยังลุกๆนั่งๆอยู่เลยคนหลุดอ่ะ โอ้ยตำรวจ
สองอเมริกาโน่สองนะคะแปดสิบดอลค่ะตัดบัตรเลยนะคะ
ตัดบัตรได้เลยค่ะ
โย่
เออสวัสดีเพื่อน
รอสักครู่นะคะ
สวัสดีพวก
ได้เลยค่ะ
โอ้นายหิวเหรอ
แกแกจำทางกลับไม่ได้เหรอวะเพื่อน
ใช่ ฉันว่าฉันหลงอ่ะ
โอ้ย
ฉันไม่คุ้นแมปเลย
แกทำเสร็จรอบนึงแล้วเหรอ
ฉันยังไม่เสร็จหรอก แต่ว่าของมันเต็มแล้วอ่ะ
แกนั่งก่อนสินั่งก่อนสิโอ้ย นั่งก่อนก็ได้ เมื่อกี้ฉันไปธนาคารใหญ่มา เออวุ่นวายหน่อยวะ ไม่ได้รับโทรศัพท์เมื่อกี้ฉันกำลังคุยกับ
ช่วยทำน้ำ
ธนาคารอยู่เรื่องเงินฉันอ่ะฉันโอนไปแล้วทีนี้
จ้ะ
เหมือนแบบว่า
รับรับหมดแล้วจ้ะ
โอนไป
อเมริกาโน่สอง
ไปบัญชีใครไม่รู้อ่ะ เหมือนเหมือนเงินมันหักไปเองอ่ะเพราะตามหลักแล้ว
เป็นไงพวก
เหมือนเหมือนได้ยินฉันไหมแก
เออ ได้ยินแล้วพวก
นั่นแหละฉันกำลังวุ่นๆกับเรื่องเงินอ่ะเงินฉันหายเดเงินมันหายไปเยอะเลยอ่ะ
ได้ไหมพวก
ติดต่อธนาคารแล้วเดี๋ยวเขาจัดการให้เดไม่รู้ว่าตอนไหนด้วย
อืม น้ำมันฉันจะหมดอ่ะ ฉันเลยต้องรีบกลับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงฉันหิวมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
นายสั่งไว้ยัง
สั่งไปแล้วเซตหนึ่ง
โอเค โอเค ฉันหวังว่าเราจะได้มากกว่าสองร้อยสามร้อยนะ
แกแกเก็บมาเท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยชิ้นป่ะมันชิ้นละดอลหรือเปล่า
คุณผู้หญิงอะแล้วก็โดน
ตอนนี้ฉัน
โดนโดนัทอยู่ตรงฉัน
บางชิ้นก็หลายดอนอยู่นะ แต่ว่า
เอาเป็นลาเต้
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันว่าฉันเราเราต้องไปขายก่อนอ่ะเราจะรู้อ่ะ
โอเคโอเคฉันยังไม่ได้เก็บสักรอบเลยฉันวุ่นมากเลยอ่ะ
เอาเป็นลาเต้อย่างเดียวครับ
โอ้ ฉันเข้าใจอ่ะ เดี๋ยวฉัน
ชื่ออะไรคะ
เอ่อ
เลี้ยงข้าวนายแล้วกัน
ไม่เป็นไรฉันจ่ายไปแล้วนะไม่เป็นไร
โอ้ โอเคพวก
โอเคค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ
แกกินอะไรยังอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวฉันรอ เดี๋ยวฉันไปสั่งก่อน
พันห้าหายไปเท่าไหร่ครับตอนแรกมีสามพันห้าใช่ปะทั้งหมดเลยอ่ะมีสามพันห้าหายไปประมาณพันห้า
เออ
หายไปพันห้าหายไปพันห้า
สักครู่นะคะ
ครับ
เอาคุณผู้หญิงขออนุญาตเสิร์ฟนะ
ได้เลย
สั่งอาหารหน่อยครับ เอา เอาหนึ่งเซตครับ
อ๋อเซตอ่า next set อ่าจากออมเล็ตเปลี่ยนเป็นข้าวผัดได้ไหมคะ
เออได้หมดเลยครับ อิ่มเหมือนกันไหมครับ
อ๋ออิ่มเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ได้ครับ
โอเคค่ะชำระเงินชื่อคุณอะไรคะ
เอ่อ ชื่อมาริไอไอชินครับ
เรียบร้อยนะคะทานให้อร่อยนะคะ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณผู้หญิง
ของคุณผู้ชายนะ
สั่งออเดอร์
เรียบร้อยครับ
อะไรอะไรนะ
มีส่วนลดของเจ้าหน้าที่รัฐไหม
อ๋อ
แกสั่งอะไรอะ
นนี้
ชิน
ต้องถามเจ้าของร้านนะคะ
ฉันกินเหมือนนายอ่ะว่าแต่
นะคะ
เออฉันสงสัยเฮ้ย
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
เรียกคุณหมอให้หน่อยครับผม
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
เนี่ยค่ะทำไม่ทันนะคะ
เอาหมออยู่นี่อะเป็นไรอะหนุ่ม
โอ้
คุณหมอคะ
โอ้ย
โอ้
เป็นไรอะ
เพื่อนผมหิวอ่ะเขาบ่นมาตั้งแต่ก่อนมากับผมแล้วอ่ะเขาหิวแบบไส้กิ่วแล้ว
ทานทานอาหารก่อนไหมเผื่อจะดีขึ้นนะ
โอ้ย
โอ้ฉันบอกนายแล้ว
เออเออ
อ๋อผู้ชายเป็นลาเต้นะคะ
ใช่ครับ
เออฉันฉันยื่นให้ผิดหรือเปล่านะ
ลาเต้น่ะ
เดี๋ยวผมให้เขาก็ได้นะ
อ๋อโอเคค่ะ
มีอาการยังไงอะ
วันนี้
เอาคุณคุณผู้ชายใช่คนที่สั่ง
มี หิว
combo set ใช่ไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวขอขอพื้นที่หนะครับขยับขยับออกกว้างๆหน่อย โอเคหน้ามืดหน้ามืดเดี๋ยวสักครู่นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เพราะว่ามีคนเป็นลมน่ะ
แต่ผมดูแลรักษาให้หน้ามืดต้องเจอแอมโมเนีย
โอ้ย
ผู้หญิงครับ
คะ
เออไอออเดอร์ที่ให้ผมมาเมื่อกี้เป็นของใครนะ
อ๋อของคุณผู้ชายที่เป็นลมนะคะ
อ๋อโอเค
โอ้เป็นไงบ้างกับพวก
ฉันปวดท้องมากเลย
โอ้นายไม่ต้องขยับตัวเยอะ
โอ้ย
โอ้ตายแล้วอ่ะแย่เลย
โอ้ยังไม่ตายครับคุณผู้หญิงยังไม่ตาย
โอ้เป็นคามูทานะคะ
อ๋อครับผม
อันนี้อาหารหนึ่งเซตได้แล้วนะคะ
เอ่อตรงไหนครับ
เอาวางไว้บนโต๊ะนี้นะคะ
โทษทีนะคะฉันทำอาหาร
โอ้เพื่อนฉันนอนอยู่นะ
ให้ช้า
โอ้
แล้วพี่
เลยหิวไส้กิ่วเลย
คุณเอาไปวางตรงไหนอ่ะเพื่อนฉันนอนอยู่
ของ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 เพื่อนคุณฉันเอาให้กับเอ่อคุณผู้ชายคนนี้นะคะ ฝากฝากคุณผู้ชายเอาให้เขาด้วยนะคะ ถ้าเขาแบบดีขึ้นแล้วน่ะ
อ่ะได้เลยครับ
ฟื้นแล้วน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยชิน
อย่าหักโหมกันนักซี่พวก
ไหนมา
ข้าวบ้าง
ทำงานหนักน่าดูเลยอ่ะมีอาการเป็นยังไงบ้างอ่ะตอนเนี้ย
ดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นแล้ว
อืม
โอ้โห
ถ้ามีอาการปวดท้องหน้ามืดตาลาย สามารถเข้าไปดูแลรักษาที่โรงพยาบาลต่อได้นะ
พรุ่งนี้มีงาน
แต่นายไหวใช่ไหม
ไหวครับไหวไหวพอผม
ประมาณหนึ่งทุ่มค่ะพี่
ผมพอไปได้ครับ
หนึ่งทุ่มยังไม่ยังไม่ออกเวรเลย
โอเค เดี๋ยว ฉันจะเขียนบินไว้ให้นายนะ
ได้
จะออกเวรสามทุ่มเลยอ่ะ
เสร็จแล้วหันมาหาฉันด้วย
เอ่อคุณผู้หญิง
กับข้าวนายอยู่กับฉัน
ค่ะ
ผมจะฝากเอ่ออาหารไว้ก่อนได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้
อยู่บนโต๊ะเนี่ยครับ
เออขอบคุณมากครับ
ได้ไหม
ได้แล้วขอบคุณมากครับชิ้นของแกแกสั่งอะไรอะ
เอ่อจะเป็น
คุณ
สักครู่นะเพื่อน
ไปหรือยังล่ะคะเอ่อมี milk คาราเมลกับ fruit soda นะคะ คุณจะฝากสองอย่างนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผมฝากไว้หน่อยเดี๋ยวผมมาเอาครับพอดีโอ้บ่าผมจะจะหลุดแล้วครับมันหนัก
ได้ค่ะ อ๋อโอเคค่ะเออคุณผู้ชายชื่ออะไรอะคะ
ชื่อไอชินครับ
คุณไอชินโอเคค่ะ
โอเคครับ แล้วอาหารของเพื่อนผมอยู่ที่ใครเนี่ยครับ
เออคุณผู้ชายคนนั้นนะคะ
ได้ แล้วได้แล้วชิน
โอโอเคเพื่อน
ฉันได้แล้วนะ
อ๋อได้แล้วนะคะ
นายรีบกินเลยนะเพื่อน
คุณต้องพักผ่อนเยอะๆบ้างนะคะ ทานอาหารให้ตรง
เพื่อนผมเครียดอะเงินเขาหาย
จริงเหรอคะ
ใช่ครับตอนแรกผมจะมากินข้าวแหละแล้วเงินฉันเงินฉันหายอ่ะฉันก็เลยไปธนาคารใหญ่ไปติดต่อธนาคารใหญ่ไปชั่วโมงเลยอ่ะไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
ออมเล็ตเปลี่ยนเป็นข้าวผัดได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเค
ร้อยห้าสิบดวน
สงสาร
ว่าแต่นายชื่ออะไรนะ คนที่หมดสติไปอะ
ชนกนันจันลาครับ
ขอรับลูกค้าก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวได้ลาละลาออกงานอะโดนกระทืบอ่ะดูทรง
ตะเมลพวก
ออเดอร์เยอะไหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลาละ
ตะเมลพวก
โอเคจ้ะ
โอเค ผมยื่นบินไปให้แล้วยังไงก็รบกวนชำระด้วยหาก
นายอยู่
สะดวกนะ
เอลพวก
ได้
ไอ้พวกมีเบียร์หรือยัง
นายดูไอ้ไอ้ชนกนันดิพวก
ไอ้
ไอ้คนไทยต้องเจอ
ไม่ได้คุยแกหน่อย
หวานแล้วคะ
เอ้ยเบาเดี๋ยวพวก
ว่าไง
เฮ้ยอย่าไป
ว่าไง
อย่าทะเลาะกันในร้านนะเว้ย
ไม่ทะเลาะอยู่แล้วอ่านป้ายออกด้วย
ว่าไงชิน เราต้องไปคุยหรือเปล่าวะ
ข้าวผัดอเมริกันเหรอ
นายว่าไงอ่ะ
เราต้องไปคุยกับมันหรือเปล่า
ชนกนันมาดิ
ข้าวผัดอเมริ
ออกมาพวกออกมาพวก
แกก็คุยกันตรงนี้สิ ว่าไง
ออกมาบิ๊กบราเดอร์
แจ้งเจ้าหน้าที่ เอ็ม ดี
เอาแกมา
ผม
มาเลยเลยมาเลยเลย
อันนี้เอ้ยตามมาดิไอเอเชีย
เออลืมรับบิน
แกทำงานอยู่กับไอ้ตีแล้ววะ
เออ
คนอื่นเราไปไหน
เขาชื่อเฮียชูอ่ะไม่ใช่ชื่อเฮียตีที่ฉันไปสมัครอ่ะฉันไม่รู้จักเฮียตีอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วงานนายทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ นกนันพวก
ก็น่าจะเก็บขยะนั่นแหละเก็บอะไรทั่วไปนั่นแหละ
ก็คือที่โรงงานรีไซเคิลใช่ไหม
แล้วเพื่อนแกข้างๆคือใคร
เพื่อนฉันน่ะ
เออคือใคร
ฉันไอชินอ่ะ
แกเมื่อกี้แกเก็บไปนี่ไปนี่เก็บหน้าฉันดิ
โอ้นายรอเลยพวก
เออลืมลืมรับบินไอ้เหี้ยต้องทำต้องเป็นทับดูรับบินปะทับมี
อะไรอะพวก
เฮ้ยทับมีคือการกระทำทับดูต้องทับดูรับบินครับทับดูรับบิน
โอ้นายคอยคุยกับพวกเอเชียนี่ช่วย Big Brother พวก
วันวันมีแต่เรื่องไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
เออผมลืมครับผมลืมผมกำลังแบบ ฟังอันนี้อยู่ เอ้า
โอ้
เอาเฮ้
เฮ้ย
แกตบหน้าเพื่อนฉันทำไมเนี่ยทำไมแกไปตบหน้าเพื่อนฉันน่ะ
จำไว้เว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แกไปตบหน้าเพื่อนฉันทำไมอ่ะ
งั้นอ่ะพวก
ฝากบอกไอ้ตีด้วยรอยเนี่ยฝากไอ้แก
ไอ้ตีอะไรไม่รู้จักอะเดฉันไม่รู้จักฉันไปสมัครงานฉันรู้จักแต่เฮียชูฉันไม่รู้จักไงฉันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะพวกฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะ
ฉันไม่ชอบหน้าพวกเอเชียพวกแกจะตบแกทำไม
แต่แกตบเพื่อนฉันทำไมเนี่ย
แกก็เป็นลูกจ้างไอ้เจ๊กไง
ฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะเว้ย
แกทำงานให้ไอ้จีนไงพวก
ฉันไม่รู้ไงว่ามันเป็นคนจีนหรือเปล่าอ่ะฉันไม่รู้ไง ฉันก็หาเงินไง
พวกไอเอเชียสองคนนี้พวกนายจัดการหน่อย
ไปไปใส่หัวไปเลยไม่งั้นโดนอีก
มันมีอะไร
จัดการมันหน่อยพวก
มันมีอะไร
คำพูดมันไม่สวยเลย
พวกแกมาตบหน้าพวกฉันเนี่ย
ดีนะที่มันไม่ตบหัวแกฉันตบหัวแกไหม
เออเอาไหมเอาไหม
คุย
เอาไหม
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนฉันว่าเราไปทำงานกันดีกว่า
ไอ้ไอ้กุ้ยกุ้ยกุ้ยก็คือเราเปล่าไอ้
ได้ผิดด้วย
เวน ไปใส่หัวไปไปทำไฟก่อสร้างแกไป
พวกแกซะ
เวน
มันทำงานมันทำงานที่โรงงานไอ้ตีอะพวกไอ้เนี่ย
ไป
ฉันฉัน
เป็นขี้ข้าวเจ๊กไป
จากฉันเกี่ยวอะไรด้วย
มันทำงานที่โรงงานไอ้เจ๊กกับพวก
ไม่ชอบชุดนี้เว้ย
ไป
เฮ้ยแกจะเหมารวมนี้ไม่ได้นะเว้ย
ไปทำงานให้พวกเจ๊กซะไป
ไปเลยพวก
ไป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 
ไป
ไปดีกว่าพวกเรา let's go
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปอยู่กับพวกลิงเหลืองเลยเวน
เฮ้ยอะไรวะเชิญลงที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยดูหน้ามันดิ
เอาไหมมีอะไรมีอะไรคนนะ
ฉัน
ไปเองเหรอ
ฉันจะถามเพื่อนฉันอ่ะว่าเกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้เพื่อนแกด้วย
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปดีกว่า
โอ้
ไหนเพื่อนแก
ไปก่อนไปก่อนแล้วพวก
คนไหนเพื่อนแกอีกคนไหนเพื่อนแกอีก
พวกโอ้
ตรงนี้แหละพวก
เอ้ยทำไม
ขอได้ไหมฉันไม่อยากมีเรื่องกับพวกนายอ่ะ
เดี๋ยว
ดีแล้วว่าเราสอนง่ายดีแล้ว
ดีดีว่าเว้ย
เวนเอ้ย
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปว่ากลับกลับโพสเราดีกว่าไปหากินข้าวที่บ้านแล้ว
ไปเว้ย
เป็นไรบ้าง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือ
โอ้ฉัน
เมื่อกี้
ดีนะฉันเก่งกามรอทันอ่ะ
พวกมันมาตบหน้าดิตบหน้าชินนะดิ
ใช่
ชินเป็นไรมากไหมอ่ะ
ฉันไม่เป็นไรเพื่อนฉันเก่งกามทันอ่ะ
หน้าแกแดงจัดเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเรา
เมื่อกี้ตอนฉันแยกตัวกับนายออกมาจากที่โรงงานอ่ะ ฉันก็โดนยิงที่หน้าโรงงานอ่ะ
แหละ
ฉันจะบอกนะว่านายระวังระวังไอ้
พี่จะไปสำ
คนที่อ้างว่าเป็นนักสืบนั้นไว้นะสองคนนั้นอ่ะ
มีคนอ้างเป็นนักสืบด้วยเหรอทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นโจรน่ะที่ฉันขึ้นรถมากับมันอ่ะตอนหน้าโรงงานอ่ะ
อีฉันว่าแผนนี้เราต้องแก้
ปล้นฉันแล้วมันยิงฉันนัดนึง
ฉันพาแก้อยู่แล้ว มันปล้นแกด้วยเหรอ
ใช่ปล้นฉันแล้วมันก็ยิงฉันนัดนึงอ่ะไอคนที่มันรับฉันบอกว่าจะพาฉันไปเบิกรถตอนหน้าโรงงานอ่ะตอนฉันยืนไปคุยกับนายอยู่ ว่าแต่ว่าแต่นายมีปัญหาอะไรกับกลุ่มเมื่อกี้เหรอ
ไม่รู้ว่ามันเดินมาหาเรื่องฉันเนี่ยสิฉัน เมื่อกี้ฉันคุยกับหมออยู่แล้วมันเดินมาหาเรื่องในร้านไงให้ฉันออกมาฉันก็ออกมาแล้วทีนี้ก็
มันก็มาตบหน้าฉันนะ
อืมฉันก็โดนตบหน้าฉันก็งงเหมือนกันไง
ไอ้ตายเถอะไอ้พวกผิวสีก็เป็นอย่างนี้ทุกคนเลย
ดีนะเพื่อนฉันเขาเพิ่งฟื้นอ่ะเขาเป็นลมมา
ฉันไม่ชอบเลยว่ะ
อยากมีเรื่อง
ชินเดี๋ยวแผลเนี่ยเดี๋ยวฉันแก้ให้เอาไหม
เหมือนกันเลยเพื่อนพูดแล้วขึ้นว่ะแต่เห็นนายบอกว่าไม่อยากมีเรื่องกับมันฉันเลยเงียบไง
ไม่ที่เราไม่อยากมีเรื่องเรามีกันสองสามคนไงพวกมันเยอะ เรารอ
พวกนายก็เลือดร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
เรารอก่อนดีกว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมอ่ะเราเพิ่งมาด้วย เพิ่งเก็บเงินเพิ่งแบบว่าอาวุธเรายังไม่มีเลย เมื่อกี้ฉันเห็นไอ้หน้าติ่มนั่นควักอาวุธอะไรไม่รู้อ่ะโชว์อะไรไม่รู้อ่ะฉันก็ เยอะมาเยอะด้วยอ่ะ
อยากได้ค้อนหรือขวานอะฉันพอจะหาให้นายได้
ฉันมีปัจแจแล้วแหละฉันมีอยู่แล้วแต่ฉันว่า
แต่ถ้าเป็นปืนพวกมันมีปืนอะถ้าเป็นปืนคงจะสู้พวกมันไม่ได้
เราจะถึงเวลาฉันจะรวมอ่ะ
<sighs>
อย่างน่ารักอะ
แต่ว่าฉันต้องไปโรงพยาบาลก่อนวะชิน
ตอนนี้เหรอพวก
ใช่พวกเพราะว่าฉันต้องไปเอาน้ำเกลืออีก
โอ้เรื่องใหญ่เลยงั้นงานไปโรงพยาบาลก็ได้แล้วเดี๋ยวฉันไปเก็บของที่
แกรู้หรือเปล่า
รถอะไรอ่ะ
ฉัน
อะไรพวก
ทำงานนะเด็
ใส่ AirPods
เดี๋ยวให้ฉันไปส่งไหมฉันเอารถส่วนตัวมา
โรงพยาบาลใช่ไหม
เออ
ใช่ถ้านายจะไปโรงพยาบาล
แล้วแกรู้ทางหรือเปล่าชินแกรู้ทางหรือเปล่าอยู่ไหนอ่ะแกรู้หรือเปล่า
ไม่รู้เลยพวกนายส่งโลมาได้ไหมอ่ะ
โซอี้นะคะมีอะไรหรือเปล่าคะ
โอเคงั้นป่ะ
ชินนายจะไปไหนอ่ะ
จะไปโรงงานรีไซเคิลน่ะเขาจำทางกลับไม่ได้
โรงงานรีไซเคิลเหรอ
ใช่ฉันหลงทางอ่ะฉันจำ map ไม่ได้นะ
อยู่ในเขตเซาท์น่ะเดี๋ยว นายลองเปิด Google Map ในโทรศัพท์นายได้ไหม
เออฉันเปิดแล้ว อยู่แถวๆไหนอ่ะ
มันจะเป็นรูปลูกศรวงๆอ่ะรีไซเคิลจ็อบอ่ะเขตเซาท์อ่ะ
อ่าจะบอกไงดีอ่ะอืมแกเห็นไอ้นี่หรือเปล่าวงวงที่มันเป็นอ่า
สีฟ้าน่ะ
สีฟ้าฟ้าน่ะที่เขียนว่ารีไซเคิลจ็อบอ่ะดังนั้นแหละ
อ๋อโอเค
เรา
โอเคพวกโอ้
ใช่
แกไปเลยแกไปเลยเดี๋ยวไปเจอกัน
ฉันยังคันหน้าไม่หายเลยอ่ะเจ๊
โพแทสเซียมเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้แก้แน่แผลเนี่ยฉันไม่ยอมให้แกโดนตบฟรีหรอกเว้ยแกจำไว้
โอเคเพื่อนขอบใจมากว่าแต่นายรีบไปโรงพยาบาล
มันไม่ยากหรอก
ได้
มันก็เดินอยู่แถวนี้แหละพวกนั้น
ว่าแต่แกชื่ออะไรนะ
จะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้
แกชื่ออะไรนะ
ชื่อวิงไงวิงไง
โอเค
วิงแซบอ่ะไก่ทอดอ่ะ
ไป
โอเค
แกพาฉันไปโรงพยาบาล
ฉันฝากเพื่อนฉันด้วยนะวิกแซบ
ได้เลยชินไปเดี๋ยวฉันพานายไปโรงพยาบาลเจสเจสแต่ฉันบอกนายไว้ก่อนนะ
พาฉันไปเลยเดี๋ยวไปกดตังค์เอ้ยไปฝากตังค์ข้างหน้าก่อนดีกว่าฝากเงินก่อนฉันพกเงินมาเยอะในตัวฉันมีสองพันเหรียญน่ะตอนเนี้ย
โอ้โหนายเอามาทำไมเยอะแยะ
ต้องไปฝากก่อนเมื่อกี้แกจะบอกอะไรฉันนะวิง
ฉันจะบอกว่าถ้านายยังไม่เคยไปโรงพยาบาลน่ะนายต้องอย่าบอกหมอว่าเจ็บเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
บอกหมอเจ็บนิดๆหน่อยๆก็พอถ้านายไม่ได้เป็นอะไรมาก
พวก
เพราะว่าถ้านายบอกว่านายเจ็บเยอะนายก็จะโดนเยอะนะ
ใช่แล้วเราต้องบอกว่าอะไรอ่ะเจ็บน้อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่พยายามเจ็บน้อยๆไว้ก่อนนะถ้านายไม่ได้เป็นอะไรมากนะ
โอเคพวก